สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Money กระเป๋าตังค์กระเป๋าตุงนะคะด้วยความร่วมมือของ สาม หน่วยงานค่ะ นั่นก็คือสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย กลุ่มธนาคารกรุงศรีและบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะคะที่อยากให้คนไทยทุกคนไร้หนี้มีออม และต่อยอดการลงทุนให้กระเป๋าตังค์กลายเป็นกระเป๋าตุงค่ะ ซึ่งเราจะเริ่มต้นนะคะด้วยการ Update ตลาดตราสารหนี้นะคะ ซึ่งถือว่ามีมูลค่าการซื้อขายที่คึกคัก แล้วก็สามารถส่งสะท้อนถึงการเคลื่อนไหวของเงินทุนของนักลงทุนต่างชาติได้เป็นอย่างดี ผ่านช่วงนี้ตราสารหนี้ Update ค่ะ
ตราสารหนี้ Update โดยสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย
วันนี้นะคะเราอยู่กับทางด้านของคุณสุชาติ ธนฐิติพันธ์นะคะซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยและพัฒนาสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณศิรัถยาครับ
ค่ะคุณสุชาติคะ ถ้าต้องยอมรับนะคะว่าในแง่ของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะถือว่าในช่วงที่ผ่านมามีความผันผวนนะคะแล้วก็มีการขึ้นลงค่อนข้างแรงทีเดียวโดยเฉพาะในแง่ของความผันผวนที่เกิดขึ้นจากฟันฟลอค่ะในส่วนของตลาดตราสารหนี้เองนักลงทุนไทยหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะอยากให้คุณสุชาติช่วยเล่าถึงภาพรวมของตลาดตราสารหนี้ที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับ ครับอ่าสำหรับส่วนของตลาดตราสารหนี้ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ามีความผันผวนครับเช่นเดียวกันกับของตลาดหุ้นเพียงแต่ว่านักลงทุนทั่วๆไปเนี่ยโดยเฉพาะนักลงทุนบุคคลธรรมดาหรือว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีความคุ้นเคยเกี่ยวกับตลาดตราสารหนี้มากสักเท่าไหร่ครับทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมูลค่าการซื้อขายตราสารหนี้เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณวันละหนึ่งแสนล้านบาทเมื่อเทียบกับการซื้อขายหุ้นเนี่ยที่ประมาณวันละห้าหมื่นล้านก็ถือว่าสูงกว่าค่อนข้างเยอะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางด้านที่ภาพรวมนะครับหากเรามองตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยตลาดบอนด์เนี่ยได้รับผลกระทบจากปัจจัยเรื่องการไหลเข้าไหลออกของกระแสเงินทุนต่างชาติเป็นหลักเช่นเดียวกันในส่วนของตลาดหุ้นครับ
อือฮึ ค่ะ
ในช่วงสี่เดือนแรกของปีนะครับตั้งแต่มกราถึงเมษาเนี่ยเราประสบกับปัญหาสถานการณ์เงินทุนไหลเข้านะครับแล้วก็เป็นผลทำให้เงินบาทเนี่ยแข็งค่าอย่างรวดเร็วแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เจออีกปัญหาหนึ่งก็คือเงินทุนเริ่มไหลออกไปในช่วงพฤษภาและมิถุนายนนะฮะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยช่วงกรกฎาคมจนถึงสิงหาก็เริ่มกลับเข้ามาแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับซึ่งการไหลเข้าออกเงินทุนในแต่ละช่วงเนี่ยก็มีผลทำให้ตัวราคาตราสารหนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงตามทิศทางของกระแสเงินตามไปด้วยเหมือนกันครับ
อือฮึ ค่ะ ภาพรวมเมื่อสักครู่ที่คุณสุชาติ Update ให้เราฟังนะคะดูเหมือนว่าตลาดตราสารหนี้จะมีความคึกคักมากต่ามากกว่าตลาดทุนไทยนะคะแต่ว่าทำไมนักลงทุนไทยนะคะถึงยังไม่ค่อยรู้จักแล้วก็ไม่เคยลงทุนในตลาดตราสารหนี้สำหรับนักลงทุนบางท่านด้วยล่ะคะ
ครับจริงๆมันเนื่องจากว่านักลงทุนโดยทั่วไปในบ้านเรานะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นนักลงทุนบุคคลธรรมดาหรือว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็เป็นนักลงทุนที่มักจะเน้นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงๆในช่วงระยะเวลาสั้นๆเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างนี้เนี่ยมันจะแตกต่างไปจากลักษณะพื้นฐานของตัวตราสารหนี้สักนิดนึงที่เราจัดว่าตราสารหนี้เป็นตราสารที่ให้ผลตอบแทนอาจจะไม่สูงมากแต่ว่าเป็นผลตอบแทนที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็มีความเสี่ยงต่ำดังนั้นเนี่ยการลงทุนในตลาดบอนด์มันจึงจะไปตอบโจทย์กับพวกนักลงทุนสถาบันซะมากกว่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเราจะเห็นได้ว่าการลงทุนในปัจจุบันเนี่ยในช่องทางอื่นๆเนี่ยต่างก็มีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะอย่างเช่นการลงทุนในหุ้นอย่างเดียวเนี่ยเราจะมีความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนทางด้านราคานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มทำความรู้จักกับตลาดตราสารหนี้แล้วก็นำมาใช้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการลงทุนเนี่ยมันก็จะช่วยบริหารความเสี่ยงและอาจจะช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้กับเราได้เป็นอย่างดีนะครับในยุคปัจจุบัน
อืม ค่ะ นอกจากกลุ่มของนักลงทุนสถาบันนะคะ อย่างเช่นกองทุนรวม แล้วก็นักลงทุนในกลุ่มอื่นๆที่ลงทุนในบ้านเราแล้ว ถ้าไปดูในแง่ของนักลงทุนต่างชาติล่ะคะ ที่เข้ามาซื้อขายในตลาดตราสารหนี้ช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าการไหลเข้าของกระแสเงินทุนเนี่ยมาทั้งสองส่วนคือตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตราสารหนี้แต่ว่าหลักๆเนี่ยมันจะไหลเข้ามาในส่วนของตลาดตราสารหนี้จะเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงสี่เดือนแรกของปีนี้มีเม็ดเงินต่างชาติเข้ามาในตลาดตราสารหนี้ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทนะครับแล้วก็ทำให้เงินบาทแข็งค่าในช่วงนั้นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเงินก็เริ่มไหลออกในช่วงพฤษภามิถุนายนเนี่ยไหลออกไปประมาณ หนึ่งแสนล้านแล้วก็เงินบาทก็เริ่มกลับมาอ่อนค่าลงแต่ว่าช่วงท้ายๆเนี่ยก็เริ่มกลับเข้ามาแต่ว่าปริมาณไม่มากเท่าไหร่ก็คือประมาณ
อืม
สองหมื่น ล้านบาทนะฮะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าในแต่ละช่วงเนี่ยมีผลทำให้ตัวค่าเงินบาทเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยต่างชาติถือครองตราสารหนี้ในส่วนที่เป็นพันธบัตรที่ออกโดยกระทรวงการคลังเนี่ยคิดเป็นประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพันธบัตรที่มีอยู่ทั้งตลาดซึ่งก็ถือว่าเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับในอดีตเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ ทิ้งท้ายด้วยมุมมองนะคะ ต่อตลาดตราสารหนี้ไทยในระยะปัจจุบันในช่วงนับจากนี้ไป คุณสุชาติมองไว้อย่างไรบ้างคะ
สำหรับมุมมองในส่วนของตลาดตราสารหนี้นะครับเรายังคงมองเป็นสองเรื่องหลักๆนะฮะเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของบรรยากาศการซื้อขายนะครับกับอีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องของผลตอบแทนจากการลงทุนหรือว่าตัวราคาของตราสารหนี้นะครับในประเด็นแรกเนี่ยเราคาดว่าบรรยากาศการลงทุนก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างต่อเนื่องจากในช่วงก่อนหน้าเนื่องจากร่วมตลาดหลักๆอย่างเช่นกองทุนรวมหรือว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยก็ยังมีความต้องการลงทุนในตลาดตราสารหนี้อยู่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับส่วนอีกประเด็นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอัตราผลตอบแทนในการลงทุนหรือว่าตัวราคาตราสารหนี้ซึ่งโดยหลักเนี่ยจะเคลื่อนไหวขึ้นอยู่กับตัวอัตราดอกเบี้ยภายในประเทศเป็นหลักซึ่งก็คือถ้าดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเนี่ยราคาตราสารหนี้ก็จะปรับตัวลดลงแต่ในช่วงเวลานี้โอกาสที่ดอกเบี้ยในประเทศเราจะเพิ่มขึ้นเนี่ยเรามองว่ามีอยู่ไม่มากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเศรษฐกิจเราเนี่ยยังคงชะลอตัวอยู่แล้วก็เงินเฟ้อก็ค่อนข้างต่ำนะครับโดยที่ในสัปดาห์หน้านะครับกนง.เนี่ยจะมีการประชุมเพื่อพิจารณาเรื่องอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งก็
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ในตลาดก็คาดการณ์ว่าก็น่าจะมีมีอยู่สองแนวทางก็คือถ้าไม่คงที่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้ซึ่งถ้าเรามาพิจารณาเรื่องของราคาตราสารหนี้เนี่ยโอกาสที่ราคาจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีมีอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาทางเลือกใหม่ๆในการจะลงทุนเพื่อช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนของตัวเองครับ
ขอบคุณมากค่ะ คุณสุชาติคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุชาติ ธนฐิติพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยและพัฒนาสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยนะคะ มาร่วมฉายภาพให้เราเห็นค่ะว่าทำไมตลาดตราสารหนี้ไทยนะคะ คนไทยถึงไม่ค่อยรู้จักแล้วก็ไม่ค่อยลงทุนนะคะ เนื่องจากว่ามีทางด้านของความเสี่ยงที่ต่ำผลตอบแทนนั้น ถือว่าเหมาะกับการลงทุนระยะยาวนะคะ นักลงทุนไทยหลายคนอาจจะชอบผลกำไรที่เห็นเป็นเม็ดเงินที่ในระยะสั้นถึงกลางมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามความน่าสนใจยังมีต่อเนื่องในระยะต่อไป รอ Update กันได้ในช่วงนี้ค่ะ ตราสารหนี้ Update ค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะ ส่วนช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันนะคะ สำหรับวิธีที่จะทำให้กระเป๋าตังค์กลายเป็นกระเป๋าตุงได้นะคะ กับการเริ่มต้นวางแผนทางการเงิน สักครู่ใน Smart Money กระเป๋าตังค์กระเป๋าตุงค่ะ